เคยสงสัยกันไหมครับเพื่อนๆว่าทำไม Pal ที่เราจับมาแต่ละครั้งในระดับ Legendary หรือออฟที่โคตรเทพผสมออกมามันได้ออฟที่กากขนาดนี้ และมีสูตรไหนบ้างที่เราจะได้ออฟที่เราต้องการแบบเลือกได้เลยว่าจะได้ออฟอะไร และเอาไว้ใส่กับมอนที่เราต้องการใช้กับตัวนั้นจริงๆ ซึ่งในวันนี้ครับผมมีสูตรลับมาฝากเพื่อนๆก่อนจะไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับแล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup โอเคครับเพื่อนๆก่อนที่เราจะไปทำการวิจัยออฟที่เราต้องการนะครับเราต้องเข้าใจก่อนว่าออฟพวกนี้มันเกิดจากอะไรและเราจะเอามาผสมในรูปแบบอะไรกันบ้าง ซึ่งในส่วนนี้ผมจะไม่ได้เจาะลึกแบบรายละเอียดลึกไปเลยนะครับซึ่งในส่วนของการผสมเนี่ยหลักๆเลยคือคุณจะต้องมีฟาร์ม breeding ไข่ก่อนนะครับก็คือจับเพศผู้แล้วก็เพศเมียเนี่ยมา breeding กันโดยการ breeding ครับมันมีโอกาสที่จะได้ออฟฝั่งพ่อแล้วก็ฝั่งแม่อาจจะมาทั้งหมดหรือว่าอาจจะมาบางส่วน และมีโอกาสที่จะหลุดออฟอื่นนอกจากนี้แต่ในส่วนนี้ครับมันเป็นอะไรที่เราคาดการณ์ได้ค่อนข้างง่ายในส่วนของออฟพ่อออฟแม่แต่ออฟอื่นที่เราต้องการล่ะมันจะได้หรือเปล่าและบางอันเนี่ยออกออฟที่เราต้องการแต่มันออกไปใส่กับอีกตัวหนึ่ง ซึ่งถ้าตัวความเร็วเราอยากได้ออฟว่องไวไหวพริบอะไรเงี้ยแต่มันไปอยู่กับตัว damage ซึ่งมันไม่ได้ใช้เลยครับตัว damage ก็จะคือจะเน้น damage เน้นความเสียหายซึ่งมันตัวนี้มันสวนทางกันใช่ไหมครับแต่ในส่วนนี้ครับผมมีวิธีที่เราจะสามารถดึงออฟฝั่งนี้มาใส่ให้กับตัวลูกของเราตามที่เราต้องการ และตรงสายที่เราจะใช้งานให้ได้มากที่สุด โดยปกติแล้วนะครับการจับมอนก็คือเราจะไปหาออฟตามที่เราต้องการก่อนอันดับแรก แต่ในส่วนนี้ครับก็ขึ้นอยู่ว่าเพื่อนๆจะเริ่มวิจัยในส่วนอะไร ถ้าต้องการมอนประเภทการเคลื่อนที่นะครับ ถ้าผมจะใช้เคลื่อนที่นะ ถ้าเป็นช่วงเลเวลต้นๆนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเฟิงโลบนะครับที่มีความเร็วในการเคลื่อนที่ มี skill น้ำแข็งนะครับ สามารถแช่แข็งได้ อันนี้จะเป็นมอนเลเวล25 และสามารถจับได้ง่าย มีความสามารถการกระโดด 2 ชั้น แล้วก็มีความสามารถในการพุ่งไปเป็นเส้นตรงนะครับ แต่พอเลเวลสูงขึ้นนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวละครพาราดิอุสที่จะมีความสามารถในการกระโดด 3 ชั้น อาจจะเอาเป็นตัว damage ก็ได้ครับ แล้วก็มี skill ในการพุ่ง แต่ระยะการพุ่งนะครับพาราดิอุสจะค่อนข้างน้อยกว่า แต่การกระโดดนะครับมันจะสูงกว่าเฟิงลบ แต่ส่วนตัวแล้วผมอยากทำเฟิงลบให้มีความเร็วนะครับ แต่ในส่วนนี้ครับเราก็ต้องไปทำการจับเฟิงลบมาก่อน โดยค่าออฟความเร็วนะครับมันจะมีอยู่ 3 สถานะหลักๆเลยก็คือจะมีว่องไวไหวพริบแล้วก็ลมกรดที่จะมีการบวกความเร็วในการเคลื่อนที่ และที่สำคัญครับมันมีอีกออฟหนึ่งที่จะช่วยความเร็วการเคลื่อนที่เหมือนกันครับนั่นคือออฟระดับตำนานที่จะช่วยเพิ่มพลังโจมตีป้องกันแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่อีก 15%เราอยากได้ทั้ง 4 ออฟเนี่ยมาใส่ในตัวละครหลักของเราเลย เราจะสามารถทำได้ด้วยวิธีอะไรครับ อันดับแรกครับนั่นก็คือคุณจะต้องวางแผนวิจัยการ breeding กันก่อนนะครับ ซึ่งวิธีการ breeding ที่ผมจะแนะนำเลยนะครับ ทุกคนผมจะแนะนำเพื่อนๆเนี่ยไปที่เว็บไซต์นี้ครับ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะครับ เว็บไซต์นี้มีชื่อว่า palworld.gg นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่ผมใช้งานหลักประจำตลอดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการหา map นะครับ การข้อมูล Pal tier list ต่างๆ หรือว่า item ข้อมูลนะครับ เราก็ไปในส่วนของการ breeding นะครับ พอเราเข้ามาแล้วนะครับ ตัวเว็บไซต์เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันในการ breeding ว่าการผสมแต่ละตัวเนี่ยเราจะเอาตัวอะไรเพื่อที่จะผสมได้ตัวอะไร ซึ่งตอนนี้ผมต้องการเฟิงโลบใช่ไหมครับ เราก็มาเลื่อนดูว่าเฟิงโลบของเราเนี่ยหลักๆ คือมันสามารถผสมได้หลากหลายตัวใช่ไหมครับ แต่เราจะทำยังไงให้เฟิงโลบเราเนี่ยมีติดสถานะระดับ Legendary โดยปกติแล้วครับออฟระดับตำนานจะเป็นออฟที่มาจาก monster boss เท่านั้น ถ้าเราอยากรู้นะครับ อันดับแรกครับ ให้คุณเลื่อนไปข้างบนสุดนะครับ มันจะมีในการ breeding tree นะครับก็คือจะเป็นต้นไม้การผสมนะครับก็คลิกเข้าไปครับพอเราคลิกเข้าไปแล้วครับลักษณะเว็บไซต์ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับหลังจากนั้นครับให้ทุกคนไปที่ตัวละครที่เราต้องการ ผมต้องการเฟิงโลบนะครับผมก็คลิกไปปุ๊บเฟิงโลบเป็นหัวหลักแล้วใช่ไหมครับอันนี้คือเป้าหมายหลักที่เราจะทำการผสม เมื่อเราอยากได้เฟิงลบเป็นตัวผสมครับเราก็ต้องมาดูว่าเฟิงลบเนี่ยผสมกับอะไรได้บ้าง ซึ่งในส่วนของตัวบอสก็จะมีตัวอะไรมาผสมได้เฟิงลบบ้างก็จะมีคิงปาก้านะครับหรือตัวอื่นๆนะครับเราก็ดูว่าตัวอะไรมีแนวโน้มผมรู้สึกว่าเอ้ยตัวเนี้ยค่อนข้างง่ายเราก็คลิกเข้าไปไอเนี้ยสองตัวเนี้ยผสมกันมีโอกาสจะได้เฟิงลบแน่นอนนะครับอันนี้คือโอกาสได้แน่นอน เราก็มาดูว่าไอ้สองตัวเนี้ยมีแนวโน้มจากตัวอะไรกันบ้างขอเริ่มตัวนี้ก่อนแล้วกันมาดูว่าตัวเนี้ยมีติดสถานะพวกตัวบอสติดมาด้วยหรือเปล่า แล้วก็เลื่อนหาดู แต่ถ้ารู้สึกว่า เอ้ย เลื่อนไป มีบูชิ บูชิเรามีใช่ไหม และบูชิเรามีโอกาสติดออฟ legendary มีโอกาสติดออฟความไวนะครับ อันนี้เราก็เอาบูชิที่เรามีความไวนะใส่เข้าไป นี่ จากนั้นอะไรผสมได้บูชิมาก อะไรผสมแล้วได้บูชินะครับ อะไรผสมได้บูชิ อ้าว มีครับแอตเทกอนแอตเทกอนมีระดับตำนานครับ เราคลิกไป ปึ้งแอตเทกอนเห็นไหม คือแอตเทกอนเราได้ออฟตำนานแล้วจากแอตเทกอนปุ๊บ ซึ่งผสมกับกอบลินนะครับ หรือคุณจะเอาพวกพาราดิอุสหรือว่าเนโคมัสก็ได้นะครับ นี่ก็จะมีตัวเนี้ยที่สามารถผสมได้ ถ้ารู้สึกว่าเออตัวละครที่คุณจับมาพาราดิอุสมีความว่องไว คุณก็เอาว่องไวไปก็จะมีออฟจักรพรรดิติดไปด้วยนะครับ แต่ก็มีโอกาสออกนะ พยายามคัดออฟที่มีโอกาสน้อยนะครับ แล้วก็คัดไปตัวนี้ปุ๊บ เวลาเราผสมตัวนี้เสร็จครับได้บูชิ บูชิก็จะมีสถานะที่มาจากพ่อ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Legendary เป็นจักรพรรดิแล้วก็เป็นอื่นๆนะครับ อาจจะมีว่องไวติดไป พอเราได้แล้วนะครับ เราก็เอาค่าสถานะนี้ครับ มาผสมกับตัวนี้ เราเพื่อที่จะให้ได้เป็นในส่วนของตัวที่เราต้องการ แล้วจากนั้นครับเราก็เอา2ตัวนี้มาผสมกันเพื่อให้เป็นเฟิงลบที่มีสถานะตามที่เราต้องการ แต่ก่อนที่เราจะไปถึงขั้นนั้นครับ เราก็ต้องมาดูตัวอื่นด้วยว่า เราอยากให้ติดสถานะอะไร โดยปกติแล้วมันสามารถเอาไปได้ทั้งหมด 4 สถานะหลักๆ เลย ซึ่งจะเป็นกี่ขีดก็แล้วแต่ดวง อาจจะเป็นขึ้นหรือว่าเป็นลงก็ได้นะครับ อันนี้คือการคัดนะครับ ฝั่งซ้ายคุณอาจจะคัดในส่วนของระดับตำนานไปก่อนเลยก็ได้อะมีระดับตำนาน มีความเสียหายหรืออาจจะติดลมกรดมาด้วยนะครับ คัดจนกว่าจะเหลือตรงนี้นะครับ พอแล้วได้ตรงนี้มาแล้วครับ มีลมกรดกับตำนานไปแล้วใช่ไหมครับ ที่จะมีความเร็วในการเคลื่อนที่ เราก็มาดูอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งขวา มาดูฝั่งขวาว่าเราต้องการอะไรครับ เราต้องการไหวพริบนะครับ แล้วก็คล่องแคล่วที่จะเป็นความเร็วในการเคลื่อนที่ เราก็ต้องไปหาดูว่ามอนตัวอะไรที่เราผสมได้ง่าย ๆ แล้วก็มีโอกาสออกออฟพวกนั้นได้มากที่สุดนะครับ ก็โดยปกติแล้วพวกมันก็จะเป็นออฟ3ขีดใช่ไหมครับ แล้วก็ไปทำการจับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกมอนที่มีความเร็วในการเคลื่อนที่หรือว่าเป็นมอนขี่นั่นเองครับ เราก็ไปดูว่าพวกมอนขี่อะไรที่มีโอกาสหลุดออฟเหล่านั้นได้ง่ายนะครับ หรืออาจจะใช้มอนที่เราสามารถจับได้ตาม map ก็ได้ เพราะว่ามันก็มีโอกาสออก3ขีดเหมือนกันครับ เอามอนจับง่ายๆ ก็ถ้าเป็นแบบมอนจับง่าย ๆนะครับ ก็จะมีพวก monster พวกนี้นะ นี่นี่นี่พวกนี้ ตัวนี้ครับก็จะเป็น monster ประเภทที่แบบจับได้ง่าย ๆ ครับ แล้วก็ลองไปจับดูเผื่อออกแบบว่องไวลมกด หรือว่าคล่องแคล่วอะไรก็ตามครับที่เป็นความเร็วในการเคลื่อนที่ครับ จับมาครับให้มีโอกาสออกให้ได้มากที่สุดอย่างน้อย เวลาตัวนี้มาเวลาผสมกันครับมันจะส่งต่อไปถึงลูกแล้วเราก็จะคัดลูกได้จากนั้นก็เอาลูก ที่เป็นออฟ2อันที่เป็นระดับ ตำนาน ทั้งคู่เลยนะครับก็คือทอง3ขีดเนี่ยแล้วก็ฝั่ง พ่อเนี่ยที่เป็นทอง3ขีดเหมือนกันครับผสมและให้ทองทั้งคู่นะครับส่งต่อไปถึงตัวหลักที่เราต้องการเพียงเท่านี้ครับคุณก็จะได้ออฟตามที่คุณต้องการแล้วแต่เงื่อนไขอยู่ที่ว่ามันจะไป 100% หรือเปล่าอันนี้ก็อยู่ที่ว่าคุณครับ เค้กไว้เท่าไหร่แล้วก็ใช้ปริมาณไข่เท่าไหร่นะครับเมื่อได้ที่ต้องการแล้วจากนั้นคุณก็ผสมทุกตัวและเอามาทำการอัพดาวให้กับตัวนั้นตัวนั้นก็จะเป็นตัวที่สามารถเคลื่อนที่ได้เร็วที่สุดเท่าที่คุณจะสามารถทำได้แล้วนะครับอันนี้คือถ้าคุณต้องการมอนประเภทเคลื่อนที่เร็วบนพื้นนะครับ ในกรณีที่2ครับในกรณีที่เราอยากสร้างมอนประเภท damage เว้ย แบบแรงๆเลยแบบโอ้โหแบบเท่าที่เราจะสามารถทำได้เอาเราก็มาดูว่า เราจะใช้มอน damage ประเภทไหนนะครับมอน damage ในเกมก็มีหลากหลายตัวส่วนใหญ่เราจะใช้มอนที่เป็นพลังโจมตีทำธาตุต่างๆนะครับถ้าที่ผมดูมาแล้วน่าสนใจที่สุดนะครับมันก็จะเป็นในส่วนของพวกตัวธาตุมืดนะครับ นี่ ตัวธาตุมืดเรามาดูว่าธาตุมืดตัวเนี้ยผสมอะไรได้บ้างนะครับเราก็ดูทางซ้ายตัวนี้ นี่เราได้สายมาแล้วนะ ซึ่งมีโอกาสติดระดับ legend ไปแน่นอนแล้วก็ระดับตำนานแล้วก็มีโอกาสติดจักรพรรดิไปนะครับเพราะว่าแอดกอนมีจักรพรรดิแน่นอน เราก็มาดูว่าการจะส่งแอดกอนไปถึงเนี้ยเราต้องผสมอะไรบ้าง ผมอยากได้ออฟที่เป็นของเจ็ตดากอนด้วยใส่เข้าไปในกรณีคุณจับเจ็ตดากอนได้นะใส่เข้าไปส่งต่อปุ๊บไอเนี้ยได้แน่นอนแล้วก็มาดูฝั่งนี้ครับเราจะได้ความเสียหายเพราะว่ามันจะมีในส่วนของความเสียหายเพิ่มเติมความเสียหายตามธาตุอะไรประมาณนี้ครับเราก็มาดูว่าถ้าต้องการให้ธาตุมืดแข็งแกร่งเราก็ต้องหามอนประเภทธาตุมืดมาผสมกัน นี่ตัวนี้ก็ได้ครับนี่ ก็จะมีธาตุมืดหรือตัวที่เป็นธาตุมืดเหมือนกันครับแต่แนะนำว่าอย่าเอาในส่วนของจักรพรรดิเข้ามาเยอะจนเกินไปครับเพราะว่ามันจะมีการบวกความเสียหายที่แตกต่างกันไปแต่เอาแค่จักรพรรดิเดียวก็คือตามที่เราต้องการเพียงนี้เราก็สามารถคัดได้ว่าเอาฝั่งนี้จะเป็นออฟอะไรฝั่งนี้เป็นออฟอะไรแล้วจากนั้นรวมกันจะส่งต่อไปถึงลูกและต้องการนั่นเองนะครับเพียงเท่านี้ครับคุณก็สามารถได้รับ monster ที่มีออฟตามที่เราต้องการแบบ 100% เลยแต่ในส่วนนี้ก็ต้องใช้ระยะเวลาการผสมสักพักหนึ่งนะครับเพราะว่ามีโอกาสออกแล้วก็ไม่ออกแต่สุดท้ายแล้วนะครับเวลาเราผสมไปเนี่ยเพื่อที่จะได้ออฟที่เราต้องการเนี่ยเพราะมันออกมาแล้วครับคุณสามารถเอาตัวนั้นอ่ะเป็นตัวหลักในการตีบวกไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีป้องกันความเร็วในการทำงานตามที่คุณต้องการได้เลยและสามารถเอาตัวที่เราผสมผิดพลาดนะครับมาเป็นวัตถุดิบในการเลื่อนขั้นและสุดท้ายแล้วตัวที่เราทำมาทั้งหมดครับเราสามารถตัวนี้เป็นตัวพ่อและก็ตัวแม่ในการ breeding ในอนาคตได้อีกด้วยนะครับว่ามันจะมีจักรพรรดิสวรรค์เนี่ยเพิ่มความเสียหายที่เป็นกลางนะครับอันนี้มีโชคดีก็คือโจมตีบวก15อันนี้ก็คือเพิ่มความเสียหายน้ำแข็งที่กระทำ 20% อะไรประมาณนี้ครับคุณก็สามารถคัดออฟตามที่คุณต้องการแต่ติดอยู่แค่ไม่กี่อย่างครับคือมันใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างนานนิดหนึ่งแต่ในส่วนนี้ผมเชื่อว่าคงไม่เป็นปัญหากับทุกคนในการที่จะ craft หรือว่าการ breeding ในอนาคตนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับหากผิดพลาดประการใดผมขอกราบประทานอภัยกันด้วยแล้วก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใน part ต่อไปนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ